بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا <coughs> من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وقد فاز المتقون وقد قال الله في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون صدق الله العظيم ขอความสันติสุขความเมตตาจงประสบแต่พี่น้องทุกท่านที่ร่วมละหมาดณวันนี้ อูซีกุมนัฟซีบิตากอลลอฮิอัสวะจัน ผมขอตักเตือนตัวผมเอง แล้วก็ ตักเตือนพี่น้องทุกท่านด้วย ให้มีความยำเกรงต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะความยำเกรงนั้น เป็นเครื่องหมาย เป็นสิ่งที่จะการันตี เป็นเสบียงที่ทำให้เรานั้นได้รับชัยชนะ ได้รับผลบุญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสัญญาเอาไว้ ท่านพี่น้องครับผม เมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนเนี่ย เราจะได้รับชมข่าว หนึ่งซึ่งเป็นข่าวที่เราไม่คิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้น ในคาบสมุทรอาหรับ ซึ่งเป็นข่าวเกี่ยวกับน้ำท่วม ที่เมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ น้ำท่วมสนามบิน พายุลงหนักมากน้ำท่วมจนกระทั่งเครื่องบินเนี่ยไม่สามารถสัญจรขึ้นลงได้ ทำให้มีผู้ตกค้างอยู่สนามบินเนี่ยเป็นพันๆคน เกิดความเสียหายแก่สายการบินและประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์มากๆเราจะเห็นได้ว่าสิ่งนี้ ไม่เคยอยู่ในหัวเราเลย ประเทศเป็นประเทศเมืองร้อน ฝนตกต่อปีเนี่ยแทบนับครั้งได้ แต่ครั้งนี้ ตกอย่างกระหน่ำเลยพายุลงถึงขนาดน้ำท่วม มีผู้คนล้มตายรถเนี่ยจมอยู่ในน้ำ เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากที่เรานั้นไม่คิดว่าจะเห็น เราอาจจะเรียกได้ว่าสิ่งนี้เป็นสัญญาณหนึ่ง เป็นสัญญาณเล็กสัญญาณหนึ่ง จากอัลลอฮฺตะอาลา ที่ว่าวันกิยามะห์นั้นได้เข้ามาใกล้ถึงแล้ว เพราะสิ่งนี้ ตามหน้าประวัติศาสตร์เนี่ยไม่เคยเห็น สมัยผมอยู่ ดูไบเนี่ย ผมอยู่มา7 ปีเนี่ย นับครั้งได้เลยฝนตกเนี่ย นับครั้งได้เลย แล้วตกเนี่ยไม่ได้ตกอะไรมากตกยิ้มยิ้ม แต่นี่เป็นสิ่งที่แปลกมาก เป็นหนึ่งหนึ่งเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งหรือเป็นเครื่องหมายเครื่องหมายหนึ่งหรือสัญญาณสัญญาณหนึ่งสัญญาณเล็กๆสัญญาณหนึ่งที่วันกิยามะห์นั้นใกล้มาถึง เรายุ่นแล้วว่าหลังจากโลกดุนยานี้โลกถัดไปเป็นโลกอันอาคิเราะห์เป็นโลกกิยามะห์ แต่อย่าลืมว่า ก่อนที่เราจะไปถึงโลกอาคิเราะห์หรือโลก วันกิยามะห์เนี่ยเรายังมีอีกหนึ่งโลกที่คั่นระหว่างกลางโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์ อาคิเราะห์ โลกนี้เราเรียกว่าอาลามุนบัรซัก อาลัมบัรซัก เราอาจจะเข้าใจกันว่าเป็นโลก แห่งความตาย โลก ของบุคคลที่ล้มตายไปแล้ว อันบัรซักเนี่ยในภาษาอาหรับเนี่ยถ้าแปลตรงตัวเนี่ยแปลว่ากำแพง กำแพงกั้น อุลามะเนี่ยได้ให้ความหมาย ของอาลุมบัรซักเนี่ย ในการตีความในกุรอานเนี่ยอยู่สองความหมายหลักๆด้วยกัน อย่างแรกเลย ที่ผมบอกว่าอันบัรซักแปลว่ากำแพง ถ้าเราพูดถึงกำแพงเนี่ยเรานึกถึงอะไร คนฝั่งนู้นกับคนฝั่งนี้ กำแพงมันอยู่ตรงกลางใช่ไหม อาลามุนบัรซักคือโลกที่อยู่ตรงกลางโลกที่อยู่ขั้นกลางระหว่างอาลามุนดุนยาวะอาลามุนอาคิเราะห์ก็คือโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์ เป็นโลกขั้นกลางระหว่างโลกดุนยา โลกแห่งความเป็นโลกของคนเป็น และโลกอาคิเราะห์โลกแห่งชีวิตถาวร คำถามมีอยู่ว่า อาลัมบัรซัก หรือโลกแห่งความตายเนี่ยหรือชีวิตหลังความตายเนี่ย มันเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลาใด มันเกิดขึ้นในช่วงเวลา ในช่วงเวลาของเกียรมัตหรือเปล่าไม่ใช่ มันอยู่ในช่วงเวลาสมานุดุนยาคืออยู่ในโลกของดุนยาอยู่ในช่วงเวลาของดุนยา แต่ไลซะละฮูอะลากอตันก็คือไม่มีการเชื่อมโยงไม่มีสิ่งอะไรที่เชื่อมโยงถึงกันและกันระหว่างสองโลกนี้ นั่นทำให้เกิดความหมายขึ้นมาอีกหนึ่งความหมาย ความหมายที่ว่าเป็นสิ่งที่ขั้นกลางระหว่างคนเป็นและคนตาย ซึ่งนั้น ไม่มีอาลากอหรือไม่มีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันเลย ในอัลกุรอานเนี่ยได้กล่าวถึงอันบัรซักคำว่าบัรซักเนี่ยหลายๆอยู่ในซูเราะห์หลายๆอายะห์ผมยกตัวอย่างอยู่หนึ่งอายะห์หนึ่งซูเราะห์ ในซูเราะตุนอัรเราะห์มานซูเราะตุนเราะห์มานเนี่ยเป็นซูเราะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนั่นได้บอกกล่าวถึงการสรรสร้างหรือการสร้างโลกนี้ขึ้นมาเป็นเรื่องของสิ่งที่มหัศจรรย์ที่เราเรียกว่าอิฮยาซุลกุรอานเป็นความมหัศจรรย์ของอัลกุรอาน ในอายะห์หนึ่งเราบอกว่ามารยันบะฮรอยนิยันตะกิยานอัลลอฮ์เนี่ยได้ทำให้แม่น้ำหรือสายน้ำเนี่ยทั้งสองสายเนี่ยมารวมกัน ไบนะฮุมาบัรซักุลลายับกิยานที่น้องเห็นไหมว่าอัลลอฮ์ใช้คำว่าบัรซักไบนะฮุมาบัรซักลายับกิยานแต่ถ้าว่าทั้งสองแม่น้ำเนี่ย มีกำแพงขั้นกลางมีสินขั้นกลางอยู่เพื่อที่จะไม่ให้ทั้งสองเนี่ย มาสะสมหรือมาปนกัน ก็คือมีการแยกโดยสิ้นเชิง ท่านน้องเคยเห็นไหม กระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำเย็นบรรจบมาเจอกันแต่มันไม่สามารถที่จะผสมกันได้ น้ำเค็มน้ำจืดบรรจบมารวมกัน มันไม่สามารถผสมขึ้นได้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่ามุอญิซาตเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่อัลลอฮ์นั้นได้บอกกล่าวไว้ในอัลกุรอาน ถ้าเกิดว่าเราเห็นสิ่งนี้แล้วเนี่ย บนหน้าโลกเนี่ย บรรดาวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่สามารถที่จะค้นพบหรือไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้ทางวิทยาศาสตร์ได้ว่ามันเกิดขึ้นได้เพราะอะไร ด้วยกับบริบทนี้หรือด้วยกับตรรกะของมนุษย์นี้วงเล็บด้วยกับว่ามนุษย์นั้นไม่มีกะลิมะชาฮาดะห์ไม่มีคำปฏิญาณตนลาอิลาฮัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ก็คิดว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติธรรมชาติสร้างขึ้นมา เกิดการทับถมของฟอสซิลของสสารมารวมตัวกันทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมา แต่ในทางกลับกันเปลี่ยนคำในวงเล็บว่า มุมิน หรือผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ตะอาลา ถ้าบอกว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นโดยสิ่งที่เป็นธรรมชาติใครสร้างธรรมชาติขึ้นมา ใครเป็นคนกำหนดธรรมชาติขึ้นมาไม่ใช่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหรอ นี่คือสิ่งเดียว ที่เรานั้นยึดถือแล้วเราก็ยึดมั่นว่าเป็นสิ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้น อัลกุรอานเนี่ย ได้ระบุไว้เนี่ย มากกว่า 1,400 กว่าปี สิ่งนี้ระบุไว้ตั้งนานละมันตั้ง 1,400 กว่าปี แต่สิ่งที่เราเห็นใน YouTube เนี่ยว่าแม่น้ำสองสายมารวมตัวกันเนี่ยไม่สามารถที่จะผสมกันได้เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เอง แล้วก็ไม่มีบทสรุปหรือไม่มีคำตอบจากวิทยาศาสตร์ ที่สามารถวิเคราะห์ได้หรือว่าพิสูจน์ได้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แม้แต่ว่าถ้าเกิดคนผู้นั้นเนี่ยถือกะลิมะห์ถืออามานะห์ที่คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์จะเข้าใจในส่วนนี้ นี่คืออีกหนึ่งความหมายที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นพยายามจะอธิบายว่าอันบัรซักเนี่ย คือเป็นสิ่งกำแพงเป็นสิ่งเป็นฮายิสบัยนะชัยเอ็นก็คือเป็นสิ่งที่แยกระหว่างสิ่งสองสิ่งซึ่งกันและกันซึ่งไม่อาจมารวมตัวกันได้ หมายความว่าโลกแห่งคนเป็นโลกคนตายเนี่ยไม่สามารถสื่อสารติดต่อกันได้ถูกตัดขาด ดังในอายะที่ผมได้กล่าวข้างต้นในซูเราะตุลมุมินูนในอายะที่99กับอายะที่100อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ว่าอะไร ฮัตตาอิซาจาอะฮัดุกุมเมา กอละร็อบบิจอูนี จนกระทั่งเมื่อความตายมาถึงบ่าวคนนั้นเนี่ย ร้องขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ว่าให้เขาเนี่ย ได้กลับไป ทำอะไรกลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งคนตายจะกลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเพื่ออะไร ละอัลลีอะละมุละอัลลีอะละอัลลีละอัลลีอะละมุนซอลิฮันฟีมาตรักตุ เพื่อที่ฉันเนี่ยจะได้มีโอกาสแก้ตัว มีโอกาสกลับไปทำอามานอิบาดะห์ซอลิฮันที่เป็นคุณงามความดี ที่ฉันนั้นได้ละทิ้งเอาไว้ตอนที่ฉันมีชีวิตอยู่ อัลลอฮ์ตอบว่าอะไร กัลลาอินนะฮากะลิมะตุนฮุวะกออิลุฮา อัลลอฮ์ตอบกลับว่า ไม่ได้หรอก สิ่งเนี้ย ในอาหรับบอกว่าเป็นกะลามเป็นแค่คำพูดเท่านั้นแหละ ที่เขาเนี่ยพูดขึ้นมา ก็ไม่ทำจริงหรอก แต่เหตุผลนี้ไม่ใช่เหตุผลหลักที่กลับไปไม่ได้เหตุผลหลักอยู่ในอายะสุดท้ายที่บอกว่าวะมิวะรออิฮิมบัรซะกุนอิลายอมินยุบอาซูนเห็นไหมครับ อัลลอฮ์บอกว่าวะมินวะรออิฮิน สิ่งที่อยู่ด้านหลังเขาเนี่ยคือบัรซัก คือกำแพงกั้น คือสิ่งที่มันกั้นระหว่างดุนยาและอาคิเราะห์ อิลายอมินยุบอาซูน แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดไปจนกระทั่งถึงในวันกิยามะฮ์ เพราะฉะนั้น สิ่งในอายะนี้เราเข้าใจได้ว่า ชีวิตของมนุษย์หรือชีวิตของบ่าวอัลลอฮ์เนี่ย เดินหน้าตลอดเวลาไม่มีการย้อนกลับหลัง เดินหน้าตลอดเวลา สิ่งที่มองเห็นคือสิ่งข้างหน้าเท่านั้น ข้างหลังนี่ กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ เมื่อตายแล้วอันบัรซักเป็นสิ่งที่กั้น ระหว่าง ดุนยา แล้วก็อาคิเราะห์ แล้วก็คนเป็นและคนตายที่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ เพื่อเข้าใจมากขึ้นผมมีหะดีษบทหนึ่งที่นบีรอซูลเนี่ยได้บอกถึงว่าทำไม ในโลกดุนยาและโลกอารุมบัรซักเนี่ยไม่มีอาลากอหรือไม่มีการเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน ท่านนบีบอกว่า ยัตตบิอุนมัยยะตะซะลาซะตันฟะยุรอะอิสนานวะยับกอมะฮูวาฮิดัน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวบอกว่า จะมีสิ่งอยู่3สิ่งเนี่ยนะ ที่จะติดตามผู้ตาย ไปยันหลุมฝังศพเขา ฟยัรโยอิสนาน สองสิ่งเนี่ยกลับบ้านกลับไม่อยู่ แต่ วยะบกอวาฮิดุนวยะบกอมะฮูวาฮิดุน แต่จะมีอยู่หนึ่งสิ่งเนี่ยที่ยังคงอยู่กับเขา อันนี้พูดถึงผู้ตายนะครับ มีอะไรบ้างยัตตะบิฮูอะฮลูฮูสิ่งแรกเลย ที่ติดตามผู้ตายไปเนี่ย พ่อแม่ ญาติพี่น้องคนที่รักลูกหลาน พี่ป้าน้าอาทุกคนเนี่ยตามไปกันหมดไปหลุมฝังศพ วะมาลูฮู ทรัพย์สินของเขา ก่อนจะนำไปศพเนี่ยผ้าปูลงศพนี่สวยงามเลย หลังจากกระฟัน ห่อผ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาหมอนวางนอน อย่างสวยงามเลย สุดท้ายคืออะไรวะอามาลูฮู แล้วก็บัญชีการงานของเขาที่เขานั้นได้สะสมไว้ในโลกดุนยา รอซูลบอกว่าอะไร ฟยัรยะอุลอะฮลูฮูวะมาลูฮู สิ่งสองสิ่งที่บอกว่าจะกลับไปเนี่ยคืออะไรอะฮลูฮูวะมาลูฮู ญาติพี่น้องของเขา และทรัพย์สินของเขา ญาติพี่น้องพากันไปส่งในหลุมฝังศพหลังจากดูอาตัสบีฮ์แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ทรัพย์สินของเขาผ้าปูลงศพมีใครเอาผ้าปูศพลงไปฝังกับ ศพไหมไม่มี ขนาดหมอนใบเดียวเนี่ย ที่นอนหนุนมาจากบ้านเนี่ย พอเราจะเอาลงเนี่ยปั้นเป็นดินเป็นดินเพื่อแทนหมอนทุกอย่างกลับหมดเลย วยาบกออามาลูฮูสิ่งเดียวคือที่อยู่กับผู้ตายหรือไมยิตเนี่ยก็คือการงานบัญชีการงานที่เขานั้นได้สะสมไว้ในโลกดุนยา ท่านเราเห็นไหมว่าอันนี้เป็นรูปธรรมที่เราเห็นอย่างชัดเจนเลยว่า คนตายแล้วเนี่ย เอาอะไรไปไม่ได้นอกจากการงาน ย้อนกลับไปอารุมบัรซัก เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น เรามองเห็นกำแพงไหม ในกูโบร์เรามองเห็นกำแพงไหมไม่เห็น แต่เราต้องเชื่อไหมเราต้องเชื่อเพราะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าอะกีดะห์คือการยึดมั่นหรือการเชื่อมั่นในศาสนา ผมได้เคยพูดถึงเรื่องของขอบเขต หรือคำจำกัดความของการที่เรานั้นจะมีคำถามต่อศาสนาอิสลามขอศาสนาต่ออัลเลาะห์ตะอาลา คำถามเนี่ยถามว่าเรามีได้ไหมเรามีได้ แต่เรา ปีไหมเรา มีความอิสระในการตั้งคำถามขึ้นมาไหมเราไม่มีความอิสระที่มากเกิน แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เป็นกิจวัตรที่เรานั้นดำรงหรือเราปฏิบัติบนหน้าโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเรื่องของการหาริสกีเรื่องของการ ดำเนินชีวิตในดุนยานี้เราสามารถที่คำถามได้ เราสามารถหยิบยกสถานการณ์นี้ มาเทียบกัน เพราะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมันไม่เหมือนกับเราโลกมันหมุนไปกาลเวลามันหมุนไปทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง แต่ถามว่าสถานการณ์เหมือนกันไหม มันก็เหมือนกันแต่เราก็ต้องนำมาหยิบยกเพื่อที่จะมาเปรียบเทียบว่าสถานการณ์นี้ควรจะทำยังไง ในตามแบบอย่างของท่านนบี แต่ถ้าเกิดเราพูดในเรื่องของการยึดมั่นอะกีดะห์แล้วเนี่ย เราไม่มีคำถามเราจะต้องไม่มีคำถามอัลลอฮ์บอกไว้อย่างนี้อัลลอฮ์บอกไว้อย่างนี้เราเชื่อแบบนี้โดยไม่มีคำถามไม่มีสิ่งที่เป็นคลองแคลงใจ อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์นั่งอยู่บนชั้นฟ้านั่งอยู่บนบัลลังก์ จบเป็นจิตเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งจบที่สรุปแล้วว่าเราต้องเชื่ออย่างแค่นี้ เห็นไหมว่าอันนี้คือความสวยงาม ของศาสนาของอัลลอฮ์ตะอาลา ให้น้องศรัทธาหลายครับผม ถ้าเราพูดถึงเรื่องของอาลัมุนบัรซัก หรือโลกแห่งความตายแล้วเนี่ยถ้าเราไม่พูดถึง การลงโทษของมันเนี่ย เราเหมือนจะขาดอะไรบางอย่าง ความรู้เดิม หรือสิ่งที่เรารู้แต่เดิมเนี่ย เรารู้ว่าดุนยานี้เราเกิดขึ้นมามีจุดประสงค์คืออิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์เชื่อมั่นในคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์ตะอาลาและตามแนวและปฏิบัติตามแนวทางของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพื่อที่จะเป็นเสบียง ในวันกิยามัตในวันกิยามัตคือวันที่บัญชีนั้นเราถูกเปิดเผยขึ้น ถูกตัดสินขึ้น มีการลงโทษมีการให้รางวัลในวันกิยามัต แต่ผมมีหะดีษที่บทหนึ่งที่จะนำมาเล่าให้พี่น้องฟัง จะทำให้ความคิดของเราเนี่ย แต่มีความ เปลี่ยนไป ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย เคยได้เราบอกว่า เมื่อครั้งหนึ่งเนี่ยท่านเนี่ยเคยได้ผ่านหลุมฝังศพเนี่ยสองหลุมด้วยกัน ท่านบอกว่า ทั้งสองหลุมฝังศพเนี่ยกำลังถูกลงโทษ ท่านเรารู้ไหมว่าการลงโทษเนี่ยท่านรอซูลบอกว่า เป็นความผิดที่ไม่ได้มีความร้ายแรงอะไร เป็นความผิดที่บะซีต่อ เล็กน้อยมากๆเลย ท่านนี้บอกว่าคนหนึ่งเนี่ย ที่ถูกลงโทษเนี่ย เขาเนี่ย ทำการปัสสาวะ รีบ ปัสสาวะไม่เสด็จ รีบที่จะปัสสาวะหกเลอะเทอะหมดเลย คนที่สองเนี่ยคือคนที่ เขาเรียกว่ายัมชีบินนามีมา ก็การใช้ชีวิตในโลกยาเนี่ยอยู่กับการดินทาว่าร้ายกล่าวร้ายผู้อื่น ท่านบีได้ยิน เสียงของการลงโทษในสองหลุมฝังศพนี้ หลังจากนั้นท่านบีเนี่ยก็หยิบก้านอินทผลัมสดมาหนึ่งก้านหักออกเป็นสองก้าน แล้วก็ปักเอาไว้ที่สองหลุมฝังศพนี้แล้วก็บอกว่าแล้วขอร้องตัวว่า ตราบใดที่ ก้านอินทผลัมนี้ยังมีความสดอยู่เนี่ยขอให้การลงโทษเนี่ยมันมีความทุเรา หรือความมีความปฏิบัตินอม นิดหนึ่งก็ยังดี ท่านน้องเห็นไหมว่าการลงโทษเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่อาลัมุนบัรซักคือหลังจากเราตายไปแล้วเนี่ย ไปอยู่กุโบร์เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่นั้นเลย ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย เคยบอกกับซอฮาบะห์ไว้บอกว่า ถ้าฉันเนี่ยนะ ไม่มีความกลัวว่าพวกท่านเนี่ย จะไม่ไปฝังศพ ญาติพี่น้องท่านเนี่ย ฉันเนี่ยจะขอจากอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยให้พวกท่านเนี่ยได้ยิน การลงโทษในวันในหลุมฝังศพเนี่ยเหมือนอย่างที่ฉันได้ยิน ท่านพี่น้องคิดว่าอย่างไรที่ท่านนบีพูดอย่างนี้ แสดงว่าการลงโทษเนี่ยมันเป็นการลงโทษที่เจ็บแสบและร้ายแรงมาก คือมันก็ว่า ถ้าเกิดว่า บ่าวคนใดคนหนึ่งเนี่ยได้ยินหรือได้รู้เนี่ยจะทำให้จะเกิดความกลัวว่าจะไม่ไปฝังศพญาติพี่น้องกันเลยทีเดียว อันนี้เป็นฮิกมาอย่างหนึ่งเป็นความหมายในอย่างหนึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้กำหนดไว้ว่า สิ่งนี้ เป็นสิ่งที่ รู้ ว่ามีอยู่จริงแต่ไม่สามารถเห็นได้ เพราะถ้าเราเห็นแล้วเนี่ย เราจะยอมรับกันไม่ได้ขนาดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังต้องขออภัยโทษขอความคุ้มครองกับสองหลุมศพนี้ให้มีความประนีประนอม ความยับยั้งบ้าง ท่านพี่น้องครับผม อาลัมบัรซักเนี่ยหรือในโลกดุนยาหรือในหลุมฝังศพเนี่ย เราเรียกว่าเป็นอวัลมานาซิน มินมันซิรุนอาคิเราะห์ ก็คือเป็นสถานีหนึ่งสถานีแรกเนี่ยของสถานี ของอาคิเราะห์ อย่างที่ผมได้พูดข้างต้นว่าอาลัมบัรซักอยู่ในสมาดุนยา ก็คืออยู่ในเวลาช่วงเวลาที่ยังเป็นดุนยาอยู่แต่ยังไม่ใช่อาคิเราะห์แต่มีความตัดขาด ไม่มี connection ไม่มีการสื่อสารระหว่างผู้เป็นและผู้ตายด้วยกับอาลัมบัรซักเพราะอะไรวะมินวะรออิฮิมบัรซักอิลายามุจุบาซูนเดินหน้าอย่างเดียวไม่มีการถอยหลังแล้ว เรื่องนี้เกิดกับท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานเป็นคอลิฟะห์อัรรอชิดิน อินนะอุสมานอิซาวะกฟะอะลากุบเราะห์บะกาฮัตตาตุบัลละกะละฮยะตัน ท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานเนี่ย ได้เดินไปถึง กุโบร์บทหนึ่ง ท่านก็หยุด แล้วก็ร้องไห้ ร้องไห้อย่างจริงจังเลย ร้องไห้ชนิดที่ว่า ไม่มีทางจะหยุดเลย ร้องไห้ขนาดว่าเลียยะคือเขาของท่านเนี่ย เปียกไปหมดเปียกด้วยกับน้ำตาไปหมด ท่านอุมัรเนี่ยท่านอุสมานอุฟฟานเนี่ยเป็นคอลิฟะห์ที่มีความละอายมีความหยะละอายอย่างมากเหลือเกิน มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเวลาท่านนั่งคุยกับซอฮาบะห์เนี่ย ท่านก็จะนั่งคุยปกติธรรมดาแต่ในบางครั้งเนี่ยโต๊ะบางครั้งเนี่ยตกขึ้นมาถึงแข้งเนี่ย ก็เป็นเรื่องปกติของท่าน มีวันหนึ่งอบูบักรอัสซิดดีกเคาะประตูเพื่อจะขอเข้าไป ท่านนบีให้เข้ามาท่านนบีก็นั่งท่าเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร คนที่สอง อุมัรอิบนุคอฏอบเป็นคอลิฟะห์เหมือนกันเคาะประตูขอเข้าเหมือนกันท่านรอซูลให้เข้ามา ท่านรอซูลว่าไม่ได้เปลี่ยนกิริยาบถอะไรก็นั่งเหมือนเดิม พอคนที่สามท่านอุสมานเข้ามาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นดึงโต๊ะของท่านอะ เอาลงเหนือตะตุ่มเอาลงใต้ตะตุ่ม ซอฮาบะห์ก็ถามว่าทำไมท่านถึงดึงโต๊ะลงมาอยู่ตรงที่ตะตุ่มล่ะทำไมอบูบักรมาอุมัรมาท่านนั่งเฉยๆ ท่านรอซูลบอกว่า ฉันจะไม่อายคนที่มาลายกันนั้นอายได้อย่างไร ท่านมองเห็นไหมว่า ท่านอุสมานเนี่ยมีความละอายมากแค่ไหนอบูบักรและอุมัรเนี่ย เป็นพ่อตาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่อุสมานเนี่ยเป็นลูกเขยท่านมีความละอายลูกเขยมากกว่าพ่อตาอีกท่านต้องคิดดูแล้วกันว่าท่านมีความละอายมากแค่ไหนกลับมาต่อในหะดีษของเรา หลังจากที่ท่านอุมัรเนี่ยร้องไห้แล้วเนี่ย น้ำตาไหลเนี่ยจนกระทั่งเนี่ยเข่าท่านเปียกเนี่ย เมื่อกี้ละเล่าฮู มีคนหนึ่งมีท่านหนึ่งเนี่ยซอฮาบะห์ท่านหนึ่งได้กล่าวบอกว่า ตะซักกะรญันนะฮ์วันนารฟะตะบกีฟะลาตะบกีวะตะบกีมินฮาซา มีคนถามของท่านอุสมานบอกว่า เราพูดกันเรานึกถึงกันเรื่องของนรกสวรรค์ ท่านไม่เคยร้องไห้เลยแต่ท่านมาร้องไห้เพราะเรื่องแค่นี้เหรอ ร้องไห้เพราะเจอหลุมฝังศพเนี่ยเหรอ ซอฮาบะห์งง ว่าเกิดอะไรขึ้น ฟะก็ล่ะท่านอุสมานก็เลยบอกว่า สมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละฉันเนี่ยได้ยินท่านรอซูลเนี่ย ได้กล่าวได้บอกว่า อินนันกอบรอ เอาวะลันมานาซิลอาคิเราะห์ เห็นไหมครับพี่น้องครับ กุโบรเนี่ย เป็นสถานีหนึ่งหรือเป็นบ้านบ้านหนึ่งบ้านแรกเป็นสถานีหนึ่ง ของวันกิยามะฮ์ ฟะอินนะจามินฮุฟะมาบะดะฮูไอซะเราะห์ ถ้าเกิดใครผู้หนึ่งผู้นั้นเนี่ย ประสบผลความสำเร็จมีความสะดวกสบาย ในกุโบร์เราเนี่ย ฟะมาบะดะฮูไอซะเราะห์หลังจากเนี่ยก็สบายละ วะอิลลัมยะมินฮุฟะมาบะดะฮูอะชัดดะมินฮุ แต่ถ้าเกิดในทางกลับกันสอบตกในกุโบร์เกิดอะไรขึ้น อาชัดดุมินบะดูอาชัดดุ หลังจากเนี้ยมันจะเกิดเหตุที่มันร้ายแรงมากกว่านี้ ร้อยเท่าพันเท่า ย้อนกลับไปหะดีษเมื่อกี้นี้การลงโทษในกุโบร์เนี่ยเป็นการลงโทษที่นบีที่บอกไว้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องของเล็กน้อยนั่นเองท่านลองคิดดูแล้วกัน การลงโทษ ในกุโบร์เนี่ยเป็นสิ่งเล็กน้อยนั่นเอง ถ้าเกิดเราไม่ประสบผลสำเร็จในส่งนั้น ในวันกิยามะฮ์ก็จะเป็นสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับเรา วะกอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มารออัยตุมันซอดกิตมารออัยตุมันซอดกิตออิลลาวันกุบร อัฟซอดมินฮุ ท่านรอซูลเนี่ยเคยบอกว่า ฉันเนี่ยไม่เคยเห็นภาพที่น่ากลัวอะไรมาก่อนเลยเท่ากับภาพน่ากลัวในกุโบร์ ยาอัลลอฮ์ท่านไม่ต้องเห็นไหมว่า เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากแค่ไหน เพราะฉะนั้น มันจะทำให้เราเปลี่ยนความคิดกันเลยว่าการที่เรานั้นจะทำคุณงามความดีในหน้าโลกนี้ เราต้องคิดก่อนด่านแรก เราต้องผ่านอาลัมบัรซัคให้ได้ก่อน โลกที่ขั้นกลางระหว่างอาคิเราะห์และดุนยา ถ้าเราไม่ผ่านตรงนี้ ฟะมาบะดะฮูอาชัดดุมินฮู หลังจากนี้คือเป็นสิ่งที่ร้ายแรงที่สุด แล้วก็เจ็บแสบที่สุดเป็นการลงโทษอัลเลาะห์ตะอาลา อะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูวัลกอฟูรุรอฮีม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่าน